เอาละครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ เหมือนเดิมครับนะก็มีจอยนะครับนะถ่ายจอยให้ดูนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะขุดคลองกันนะครับทุกคนนะ โอเคก็ขึ้นรถแมคโครกันเลยขุดคลองแบบมุมมองแบบ ขับนะมุมมองขับนะผมก็สตาร์ทเครื่อง นะ โอเค นะครับโอเคอันนี้ก็ฝั่งขวาได้ฝั่งขวานี่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะ ปึ๊บโอเค ไปครับผมลุยกันเลยครับลุยกันเลยครับ เดี๋ยวจะลองลอกให้มันสะอาดกว่านี้ดูดิมันจะลอกได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวจะลอกช้าๆนะทุกคนนะ โอ้โหมึงจะยกล้อทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนมองก่อนเผื่อมันจะเห็นได้ชัดกว่าเดิม อันนี้เปิดไฟนะปุ่มเปิดไฟนะ จึง โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเทก่อนก็ได้ ปึ๊บ แล้วก็จะไปกดโดนทำไมเนี่ย <laughs> ไปกดโดนปุ่มลงรถครับนี่ปุ่มลงรถอยู่ฝั่งนี้นะครับ ปึ๊บเวลาขับผมก็จะนั่งขับแบบนี้ชิวๆเพลินๆนะครับนี่นั่งขับ นะครับ ปึ๊บ โอเคสบายสบายชิวๆครับทุกคนครับ ปึ๊บ อาจจะขับช้าๆนะครับทุกคน <laughs> เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขับช้าๆนะครับมันจะได้ไม่ต้องกระดกนะครับ ปึ๊บ ถ้าขับเร็วมันจะกระดกนะครับ เอ๊ะทำไมดินมันขุดไม่ได้วะเดี๋ยวลงไปดูดิ ทำไมดินมันขุดไม่ได้อะเนี่ยเอ๊ะมันก็มีดินอยู่นะแต่ทำไมมันขุดไม่ได้วะ หรือว่าบูมเราสุดวะ ไหนลองดูดิทุกคน เอ๊ะบูมเราสุดหรือเปล่าเนี่ย ไม่มันก็ไม่สุดนะดูดิมันลงได้ลึกอยู่นะ เนี่ยมันขุดดินไม่ได้นะครับ เอาขุดไม่ได้ก็ไม่ขุดอ่ะ ขุดไม่ได้ก็ไม่ขุดนะครับไปเราเดี๋ยวเราไปขุดที่ใหม่กันนะครับ ปึ๊บ โอเค ไปกันเลยครับผมขยับมาครับผม แวบ อันนี้ฝั่งซ้ายนะครับอันนี้ฝั่งขวานะ ปึ๊บนี่สำหรับคนที่ชอบนะครับก็มีคนขอมาอยู่นะว่า ชอบดูมุมมองนี้นะครับ มุมมองการขับแมคโครแล้วก็ถ่ายให้ดูนะครับนะชอบดูเขาชอบดูเขาว่าอย่างนั้นนะครับ โอเค ไม่เป็นไรครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม แต่คลิปนี้อาจจะขุดช้าหน่อยนะเพราะว่ามันจะกระดกเดี๋ยวมันจะตกคลองนะครับ อันนี้ขนาดกูขุดเบานะเนี่ย <laughs> ขนาดขุดเบาด้วยเนี่ยขุดค่อยๆเนี่ยค่อยๆตักค่อยๆเนี่ยค่อยๆลูบเข้ามาเนี่ยแม่งยังกระดกอ่ะเอาคิดดู เนี่ย ผมเบาที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เบาที่สุดแล้วนั่นน่ะ โอ้น้ำก็ไหลแรงซะเหลือเกิน ไม่ค่อยแรงหรอกล้อเล่นนะครับ ขุดยากที่หายเลย <laughs> ดูขนาดนี่อันนี้ขนาดไอ้นี่นั่นน่ะขนาดไอ้เบาๆนะมันยังกระดกเลย ยังกระดกเลยเนี่ยนี่ขนาดทำเบาๆแล้วเนี่ยทุกคน ถ้าทำแรงนี่ผมตกคลองเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับถ้าทำแรงนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากจะปรับมุมมองไอ้ปรับความเร็วรถสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวรถมันจะตกคลองเอานะครับมันจะไม่สมจริงเอา ปื้อ แฟ ปื้อ จวดครับจวดจึ๊บ โอเคผมยาวไปครับผม แวบ ปึ๊บ โอ้เลย จึ๊บ โอ้ยช้าชิบหาย มันก็จะบังคับช้าๆนะครับก็อาจจะไม่ทันใจวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับนะ ว่าถ้าเราบังคับเร็วมันจะนี่นะครับ มันจะ ถลายตกอันนี้นะครับถลายตกคลองเอานะครับ ปื้อ จู โอ้บูมยาวนี่สาวได้สาวเอาเลยนะครับ <laughs> บูมยาวๆนี่ไกลไปอย่างไกลเลยครับทุกคน จื้อ จึ๊บโอเค แวบจะจวด ปึ๊บ ชิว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  นะครับนี่ใครชอบงานแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะ แชร์เพื่อนดูด้วยละกันนะครับ เผื่อเพื่อนชอบนะ ฝากกดติดตามด้วยละกันนะผมจะ60,000 ซับแล้ว โอเคจวดแม่ โอเคผมเทปลา จวด โอ้ เนี่ยผมดึงช้าๆนะเนี่ยดึงอย่างช้าเลยนะเนี่ย ช้าๆได้พาเล่มงาม <laughs> ช้าๆเท่าที่จะช้าได้นะครับ ช้าๆเลย ผมไม่อยากทดลองการดึงแรงให้ทุกคนดูอะ <laughs> มันจะไอ้นี่นะมันจะตก ไอ้ตกสระนะครับ ปื้อค่อยๆค่อยๆนะครับนี่ ตักแค่ดินตรงนี้ออกก็พอแล้วมันน่าจะตักได้แค่นี้แหละนะครับ โอเค อันนี้เป็นรถ เทรลเลอร์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมปรับความเร็วให้ดูนะครับ สัก125เนาะ แต่เดี๋ยวขออันนี้ก็ตักช้าๆเหมือนเดิมนะครับ มันจะได้สวิงเร็วๆนะ ต้องงี้ดิสวิงเร็วๆนะครับ เอามึงไม่เทแล้ว ปึ๊บนี่จะได้สวิงเร็วๆหน่อย ปึ๊บ อย่างนี้แหละลูกพี่ แวบสวิงเร็วๆอย่างนี้ก็ดีหน่อยนะครับ แต่ก็เทช้าเหมือนเดิมนะครับ เทอย่างช้าเลย เทแม่งโคตรช้าเลยนะ โอ้ปึ๊บ เราสามารถเปลี่ยนมุมมองหรืออะไรตรงนี้ก็ได้เลยนะครับผมสบายๆชิวๆไปเลย สามารถเปลี่ยนมุมมองหรือมันขึ้นอยู่กับเราจะตั้งค่านะครับ ครับปึ๊บ โอเค ขึ้นอยู่กับเราจะตั้งค่าว่าจะตั้งค่าตัวไหนเลยนะครับ อุ้ยไปได้เร็วอยู่นะเนี่ยเราลอกแค่นี้ก็พอครับลอกคลองอ่ะลอกแค่นี้ก็พอนะครับ เฮ้ยเดินมาไกลยังวะ <laughs> เดินมาไกลใช่ป่ะเลย <laughs> ลอกแค่นี้ก็พอครับเราไม่ต้องลอกเยอะนะครับ ลอกแค่ขอบๆนะครับ แวบ โอ้โหดินแม่งเทนานที่ไหนเวลาตักโคตรเร็ว นี่ สำหรับคนที่ชอบรถแมคโครนะครับนะผมเองก็ชอบนะรถแมคโครรถไฟรถเกี่ยวโอ้โห แต่รถเกี่ยวนี่อันดับสุดท้ายนะครับแต่คนดูชอบรถเกี่ยวเฉยป่ะ เดี๋ยวซื้อจอยขับรถเกี่ยวมาเลย <laughs> ดีไหม ปื้อโอ้โหแม่งกว่าจะเทได้ ตอนแรกที่เราขุดไม่ได้เราลืมซื้อที่นะทุกคน <laughs> ผมซื้อที่ไปประมาณ22 ล้านนะครับ22 ล้านอะทั้งแมปเลยซื้อที่ทั้งแมปเลยนะครับ คือซื้อครั้งเดียวแล้วจบเลยนะครับ ก็คือเงินเรามี900 ล้านนี่คือเราไม่ต้องทำงานแล้วเลยนะ <laughs> คือเราอยู่สามารถอยู่เฉยๆก็ได้นะ เงินไม่มีตั้ง900 ล้านเนี่ย โอเค <laughs> เงินแม่งเยอะชิบหายเลย คือเราไม่ต้องมาทำงานได้เลยนะครับ โอ้โหดูมันสวิงครับโคตรเร็วนะครับ ตักช้าๆนะผมก็อาจจะตักช้านิดนึงนะครับทุกคน บนี่ ตักช้าๆนะครับ วิธีการจับเราจะจับยังไงก็ได้จับอย่างนี้ก็ได้นะจับอย่างนี้ก็ได้นะ จับแบบผมนี่จับชิวๆนะครับ จับชิวๆอันนี้มันไม่มีพักแขนนะมันก็เลยอาจจะสวิงแต่เวลาสวิงมันจะไม่ถนัดนะครับ สวิงเราจะต้องจับแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จับอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้หรือเราจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับกำเอาแบบนี้ก็ได้กำเอา มันจะถนัดดีนะครับ เดี๋ยวเดินเดินก่อนนี่จับแบบนี้ก็ได้นะ แต่ผมชอบเปลี่ยนกลับไปกลับมานะครับนะ เปลี่ยนกลับไปกลับมานะครับ ปึ๊บ โอ้ย โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเราขยับไปก่อนเราจะเทดินกองใหม่แล้ว เราตักแค่ขอบขอบบอกนะทุกคนนะเพราะยายบ้านบอกให้ตักขอบขอบบอกนะครับ งานลอกคลองครับผมงานลอกคลอง ใครชอบงานลอกคลองแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมวงเป็นมวงนี้โอเค ค่อยๆนะครับ <laughs> เวลาตักนี่ผมเบาที่สุดแล้วผมกลัวโคตรกลัวเลยเวลาตักเวลาเทไม่กลัวหรอก นะครับโอ้รถเร็วชิบหายเลยวะ เนี่ยเวลาตักนี่มาดึงเบาๆเลยครับ <laughs> ดึงมาเบาๆเลยครับโคตรกลัวนะครับโอ้โห แฟบ โอเคดึงมาดึงมาดึงมา จวดครับจวดโอเค แวบ ไปอย่างช้าๆนะครับผม ปึ๊บ จวดครับ ไปเดินไป เฮ้ยอย่าบอกนะมึงบิดลงอ่ะโอ้โหบิดลงไปทำไมอ่ะ โอ้โหแม่งบิดเร็วชิบหายเลยว่ะ บิดอย่างเร็ว <laughs> บิดโคตรเร็วเลยนะโอ้โห ปึ๊บโอ้โหบูมยาวครับผมบูมยาว เวลาลากก็ลากช้าๆนะครับอย่าไปลากเร็วนะ ลากเร็วตกคลองแน่นอนครับ นะไปเรื่อยๆครับตักไปเรื่อยๆนะครับ งานลอกคลองนะครับ ลอกคลองต้องใช้บูมยาวนะทุกคนนะ อย่าไปใช้บูมสั้นนะ บูมสั้นก็ได้ครับ <laughs> แต่บูมสั้นจะทำงานช้านะครับ โอ้โห ช้าๆเลยผม ตักอย่างช้าๆเนิบๆดูกันไปเพลินๆครับผม ไปเพลินๆไปเพลินๆดูชิวๆ ปึ๊บ เจอ โอ้ แค่นี้มึงก็ยังกระโดกเนาะให้ตายเถอะซาร่า แฟบ ช้าๆมันต้องงี้ดิต้องพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> ยังไม่เต็มเอาอีกเอาอีกเอาให้เต็ม ต้องพ่อหนุ่มคนนี้นะครับผม ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ แฟบ โหเร็วมาก เอ๊ะเราสามารถขยับรถลงไปอีกก็ได้นะเนี่ยจะว่าไปเนี่ย โอ้โหมึงจะไอ้มันผม ไม่ชอบตอนมันกระดกนี่แหละนะครับ นี่เราสามารถขยับลงมาอีกก็ได้นะ นี่ จวด รถเร็วมากครับทุกคน เร็วชิบหายเลยครับรถอ่ะ โอ้โหต้องรอมันเทก แฟบ จึ๊บนี่ ดึงมาค่อยๆดึงแรงไม่ได้ครับเดี๋ยวตกคลองครับผมเดี๋ยวตกคลอง <laughs> เดี๋ยวตกคลองเอาจะซวยเอานะครับผม ปื๊ จึ๊บ เนี่ยครับเราจะสามารถจับแบบนี้ก็ได้นะมันจะมั่นคงดีนะครับจับแบบนี้นะครับ จับแบบนี้มั่นคงดีนะ ปึ๊บ โอเคอุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ โหแม่งกระดกดีชิบหายเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห กระดกดีมากๆนะครับแม่ให้ตายเถอะ ปึ๊บ โอเคดึงมาครับผมดึงมาครับ เวลาขุดผมจะขุดอย่างช้าๆนะครับทุกคนครับนะ เวลาขุดในแม่งไอ อะไรวะ ดินนี่เข้าอย่างเร็วครับแต่ว่าเวลาเทนี่ดินออกอย่างช้าเลย ดูดิดินมันเข้าแบบปึ๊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 บเลยอ่ะ ผมอยากให้ดินมันออกแบบนี้จัง เลยนะผมจังเลย แวบโอ้โหดูรถสวิงดิ สวิงโคตรเร็วนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดู ว่าเราขุดเป็นยังไงบ้างนะพาลงไปดูนะครับ นะ ปื้อไหนดูดิเราก็ขุดได้แค่นี้นี่หว่า มันน่าจะลงได้แค่นี้นะครับทุกคนเนี่ยเราก็ลงลึกอยู่นะเนี่ยจากตรงนี้หน่อย โอ้ลงมาลึกอยู่นะครับ เนี่ยก็ลงมาลึกอยู่นะครับนะจากตรงนี้นะครับ ลึกอยู่นะครับลึกอยู่ลึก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 นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ลึกนะ นี่ ใช้ได้เลยแหละความลึกอ่ะ เนี่ยกว่าจะขุดลงได้นะเห็นไหมขุดยากชิบหายเลย กลัวตะลดกระดกนะครับ <laughs> ปึ๊บกลัวตะลดกระดกอยู่นี่แหละเอาเดี๋ยว ปึ๊บ จืบ โหแป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเลยลูกพี่ <laughs> โอ้ รถเร็วมากครับทุกคน ปึ๊บโอเคเดี๋ยวเวลาตักผมจะเอาตักมองนี้นะครับ นี่เห็นไหมเวลาทำแรงๆมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เวลาเทเราเอาเทมองนี้นะครับ ถ้าทำแรงๆมันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะรถมันจะกระดกนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหกูง่วงนอนเฉยเลย <laughs> มันเพลินดีนะครับง่วงนอนเลยนั่นน่ะ โอ้ดูจากสูงๆนะครับเราตักเรียบเลยนะครับ รถสวิงเร็วมากทุกคนครับ ปึ๊บ โอเค จวดครับจวด เอากูไปเทดินกองใหม่แล้วเนี่ย <laughs> เทดินกองใหม่เฉยเลย โอ้ย โอ้ย ปึ๊บอ่ะโอเค ได้18 นาทีแล้วว่ะเอาอีกสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะสัก20 นาทีแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเพลินซะเหลือเกินดูคนขับก็ง่วงแล้วเนี่ย นะครับ เพลินมากครับนี่ จื ปึ๊บนี่ โอ้ดูดินกองยังใหญ่เลยครับ เราต้องเอาออกให้หมดนะครับดินตรงนี้ ปึ๊บนี่ครับผมเทไปครับยาวไปแล้วครับผม ยาวไปยาวไป มันจะสวิงเลยไปไหนเนี่ย คือขุดยาวมากครับขุดไกลมากเลยนะเนี่ยไกลมากๆเลยนะครับ ในการขุดในครั้งนี้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะทำคลิปได้ถึงไหมนะครับคือขุดยาวมากนะครับ นี่เห็นไหมทำแรงก็อย่างนี้แหละ แฟบนี่ จวดนี่ สบายสบายชิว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 นะครับ โอเค โอเคครับผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับพอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ นะถ้าอยากดูอีกก็เดี๋ยวคอมเมนต์ไว้นะเดี๋ยวจอดพักเที่ยงนะครับผมพักกินข้าว นะครับ <laughs> พักอะไรก็ไม่รู้ครับพักอย่างเดียวครับนี่อันนี้กองดินที่เราขุดมานะโอ้โดนรถหรือเปล่าเนี่ยโดนนิดนึงวะ <laughs> โอ้โดนนิดนึงครับโอ้โหอันนี้โลเบตของเรานะครับทุกคนเป็นหางโลเบตนะครับ โลเบตที่เราบรรทุกมานะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไป เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม